ตลอดระยะของการตั้งครรภ์ หญิงตั้งครรภ์ควรได้รับการฝากครรภ์ 5 ครั้งคุณภาพ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องแม่และเด็ก และในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องคุณแม่ดูแลลูกค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาบอกว่าหญิงตั้งครรภ์ควรได้รับบริการฝากครรภ์ครบ 5 ครั้งตามเกณฑ์ อย่างมีคุณภาพค่ะ เบื้องต้นก็คือเขาจะต้องมาฝากครรภ์ก่อนอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ ก็คือขาดประจำเดือนปุ๊บ ไม่ว่าจะกี่วันกี่สัปดาห์ให้มาตรวจได้เลยว่าตั้งครรภ์หรือยังค่ะ เป็นการประเมินเบื้องต้นว่าเขาจะมีปัญหาอย่างอื่นหรือเปล่า ปัญหาที่มักจะพบในช่วงแรกก็คือเสี่ยงต่อการแท้ง การท้องนอกมดลูก ซึ่งมีความสำคัญนะคะ ถ้าหากว่าท้องนอกมดลูกไปสักพักนึงเขาก็จะปวดท้องรุนแรง แล้วก็มีการตกเลือดเสียชีวิตได้นะคะ แล้วอีกอันนึงก็คือเป็นการตรวจยืนยันว่าท้องจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นการท้องเทียม ท้องเทียมก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คือมีลักษณะอาการเหมือนท้อง แต่ว่าไม่มีตัวเด็กในมดลูกค่ะ ไปสักพักหนึ่งก็จะมีการแท้งออกมานะคะ เพราะฉะนั้นการมาฝากครรภ์เร็วเป็นสิ่งที่ดี ต่อสุขภาพของคุณแม่และลูกในครรภ์ด้วยนะคะ เมื่อตั้งครรภ์ไปหญิงตั้งครรภ์ก็ควรจะมาฝากครรภ์เป็นรอบๆนะคะ อย่างน้อยให้ได้ 5 ครั้งนะคะ ทางหมอทางพยาบาลหรือว่าสาธารณสุขเขาก็จะเรียกว่า 5 ครั้งคุณภาพนะคะ การฝากครรภ์ 5 ครั้งคุณภาพหมายถึง หญิงตั้งครรภ์ทุกรายที่มาฝากครรภ์ที่สถานบริการสาธารณสุขค่ะ จะต้องมีการฝากครรภ์คุณภาพ ซึ่งก็จะหมายถึงบริการฝากครรภ์ในหญิงตั้งครรภ์รายปกติที่ไม่มีความเสี่ยง โดยผ่านการคัดกรองและประเมินความเสี่ยงพร้อมกับได้รับความรู้ตามมาตรฐานโรงเรียนพ่อแม่ จะมีการซักประวัติ มีการตรวจร่างกาย มีการตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ หรือว่าเรียกว่าการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ แล้วก็ หญิงตั้งครรภ์ก็จะได้รับวิตามิน ได้รับการประเมินว่าเป็นการตั้งครรภ์เสี่ยงสูง หรือว่าเป็นการตั้งครรภ์ปกติ แล้วก็นัดมาฝากครรภ์ตามนัดอย่างน้อย 5 ครั้งตามนี้นะคะ 5 ครั้งได้แก่ตอนไหนบ้าง การนัดครั้งที่ 1 เมื่ออายุครรภ์น้อยกว่า 12 สัปดาห์ ก็คือการมาฝากครรภ์ครั้งแรกค่ะ หลังจากนั้นก็จะนัดครั้งที่ 2 เมื่ออายุครรภ์ 13 ถึง 19 สัปดาห์ค่ะ แล้วก็การนัดครั้งที่ 3 เมื่ออายุครรภ์ 20 สัปดาห์ถึง 25 สัปดาห์ค่ะ การนัดครั้งที่ 4 เมื่ออายุครรภ์ 26 สัปดาห์ถึง 31 สัปดาห์ค่ะ แล้วการนัดครั้งที่ 5 นะคะ เป็นการนัดใกล้คลอดแล้วนะคะ เป็นการนัดในช่วงท้องแก่นะคะ เมื่ออายุครรภ์ 32 ถึง 40 สัปดาห์ค่ะ คืออย่างน้อยให้มี 5 ครั้งแบบนี้นะคะ แต่ในความเป็นจริงเราจะนัดทีกว่านี้ โดยเฉพาะคุณแม่ที่อายุครรภ์ได้ 36 สัปดาห์ขึ้นไปนี้ทางแพทย์ก็จะนัดทุกสัปดาห์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณแม่ใกล้คลอดจะมีอาการเปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ ก็จะได้มาฝากครรภ์ถี่หน่อยนะคะ ถ้าไม่คลอด ตามที่ครบกำหนดวันคลอดแล้วก็จะได้ช่วยกระตุ้นปากมดลูก ช่วยตรวจสภาพ ว่าครบจริงไหม หรือลูกมีปัญหาอะไรตัวใหญ่ไปตัวเล็กไป พร้อมกับวางแผนวิธีคลอดด้วยนะคะ
ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องป้าปอเจาะเรื่องแม่และเด็ก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนกัน
สำหรับวันนี้ป้าปอก็เรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ